สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมาอยู่กันใน map พืชประทะ Bedrock หืม เดี๋ยวก่อน Plants vs Zombies หรือเปล่า <laughs> มันดูคล้ายๆเหมือน Plants vs Zombies ทุกคน แต่มันดูเหมือนรู้สึกแบบเหมือนมีเงินมาหลอกล่อแฮะ map นี้ผมเห็นมีคนนิยมเล่นกันอยู่นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าคนเล่นเยอะหรือเปล่านะฮะ ยินดีต้อนรับสู่ Plants vs Zombies ปะทะ Bedrock วิธีเล่นซื้อเมล็ดและปลูกสวนของคุณ และพืชของคุณต่อสู้กับสมองสำหรับคุณวัดเดอะสมองอะไรเนี่ย การระดมสมองสร้างขึ้น ซื้อพืช อี พี ไอ ซี เพิ่มเติมและขยายสมองของคุณ หมายถึงขยายสวนหรือเปล่า Grow the Garden ของคอยทำไมถึงได้มันลดลงขนาดนี้ คนเล่นอยู่ก็มีอยู่แค่ห้าแสนคนเอง โอ้โห ผมนี่สงสาร Grow the Garden มากเลย เอาละอืม สถานที่นี้มันมีอย่างไรหรือ อืม มันดูคุ้นคุ้นหูคุ้นตาแฮะ ฝั่งนี้จะมีซอมบี้ออกมาใช่ไหม แล้วเราก็ต้องวางต้นไม้ยิงกับทะกับทานตะวัน เหมือน Plants vs Zombies ที่เราเคยเล่นมาตั้งแต่ยันอยู่ในท้องของแม่ <laughs> เอาละเราต้องมาคุยกับร้านค้าเมล็ดพันธุ์อ่าเฝ้าหวัดดีครับ อ๋อ ยินดีต้อนรับสู่ map Plants ประทะ Bedrock นะจ๊ะ โอเค นายต้องซื้อเมล็ดนี้ไปนะ เมล็ดเหรอ นายต้องซื้อเมล็ดนี้ราคาสองร้อยบาท กดคลิกเลย ซื้อโอเค คลิกแล้วครับ อืม โอเค ได้เลยมาแล้วไงต่อครับ อ๋อ เอาไปปลูกตรงสวนที่มันมีพุ่มหญ้าอยู่น่ะ อ๋อ ได้ครับ ปลูกตรงนี้สินะ แล้วก็รอเวลาเติบโต เป็นต้น อู้ น้องกระบองเพชร อู้อู้อู้ มี Roblox มา นี่แน่ ยิงไปเลย เออตี โดนหนามหน่อย อืม เรียบร้อย วางสมองของคุณเพื่อสร้างรายได้ หืม หมายความว่าไง วางสมอง อ๋อ อันนี้คือเราตีเจ้า Roblox ได้ เอามาขยายพันธุ์ เอามาสร้างรายได้แก่เราได้ครับ โอ้ แล้วก็รับเงินของคุณไป นี่ แม่ ได้กำไรมาสิบบาท ก็คุ้ม มันคุ้มเหรอ อุ้ย นั่นตัวอีหยังวะน่ะ ตัวอีหยังวะ เป็นมหากราช โอเค ขอฟื้นมันได้เพิ่มหน่อย เดี๋ยว มาครับ ผู้ช่วยน้อง มาฟื้นเพิ่ม เฮ้ย เราสามารถช่วยได้ไหมเนี่ย นี่ไงช่วยได้ช่วยได้ เอ้ย เออ เออ ไอ้บ้า ตายฟ้าตายฟ้า อืมอุ้ยอุ้ยจ้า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 ไอ้เหี้ย โอ้โห ตัวนี้เป็นแบบ เป็นตัว epic เลยนะเนี่ย มา เอามาวางไว้ แล้วก็สร้างรายได้ให้แก่ฉันเยอะๆ จ้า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  โอ้โห ต้นไม้เราคงไม่ไหว ก็ต้องให้ตัวอื่นช่วย เอาละ ได้รายได้มาสี่ร้อยแล้วครับผม อุ้ย สามารถให้ฟางเพิ่มได้ทั้งบวกอะไรอ่ะ โอ้โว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 ้โอ้ วางเคชคาต วางเคชคาตมา เอ้ย อันนี้เราสามารถขุดได้ เอ้ยจ้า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 อย่ามา อย่ามา อย่ามาตรงนี้ โอ้โห เลือดทั้งสามพันเลยทุกคน โอ้โห ตัวมันเริ่มเลย จะไหวไหมครับ จะไหวไหม เฮ้ย อืม ไหว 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 โอเค ส่วนแก ฉันไล่แกออก แล้วก็เอาเจ้าน้องตัวอะไรวะเนี่ย ผมก็ไม่ได้ ผมก็ ผมก็ไม่ค่อยเก็ตกับมีมนี้สักเท่าไหร่นะ ก็ไม่ค่อยรู้จักเลยนะ แต่ว่าส่วนคนอื่นเขานี่ โอ้โห บุกมาไม่ขาดสาย แต่ของเรานี่มันก็ได้อยู่นะ โอเคครับ เราต้องเก็บเงินให้ถึงแสนเพื่อเราสามารถปลดล็อกสวนเราได้นะครับทุกคน นี่มันเจ้าถั่วลันเตา มาเพื่อนยาก ฉันขอฟื้นนายหน่อยสิ เอาวางไว้ตรงจุดข้างแล้วกันนะ อ่ะ เออ เดี๋ยวก่อน Five Nights at Freddy's นี่มันจาก Five Nights at Freddy's นี่หว่า เขาได้ไปเป็นเป็นหุ่น หุ่นกระรอก โอ้โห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 อย่ามา อย่ามา อย่ามา โอ้ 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 my god ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหวทุกคน ผมไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ โอ้โห ทุกคน โอ้โดนบุกไปแล้วอ่ะ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ถั่วลันเตา cherry bomb ชัดๆ <laughs> โอเค พวกแกสร้างรายได้ให้ฉันเยอะๆเลยนะฉันต้องการเงินมากเลย เมล็ดดอกทานตะวัน ว้าว แล้วก็มีเมล็ด เมล็ดมังกร เมล็ดมะระ มะละกอ เมล็ดสับปะรด โอ้ ไอตัวนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่สับปะรดดิเขาเรียกว่าเป็นแตงโมแม่ก็ส้ม ตัวนี้แหละจาก Plants vs Zombies ภาคสอง ของถูกใจ รถถังก็ยังมี แต่มันยังไม่ แต่ยังไม่มีจำหน่ายวางขายนะ เพราะว่ามันเป็นระดับ epic กับฝักฟิตนะฮะ มันยังขายไม่ได้ โอ้โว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 ไอตัวนี้อยากได้ฝุ่นแล้ว เจ้าชอมเปอร์ ต้นไม้กินคน กินเนื้อฟะด้วย ส่วนตัวบุตรท้ายเป็นเห็ดนะ เป็นเห็ดมีพิษหรือเปล่านะ สวัสดีครับคุณ อ๋อ มีอะไรขายบ้างเหรอ อ๋อ เราเอาสามารถมาขายได้ครับ ขายต้นไม้ ขายพวกนี้อะ ผมขอขายหมดแล้วกันนะ ปึ๊บ ขายหมดแล้วได้ประมาณ สองพัน โอ้โห ไม่คุ้มเลยอย่างนี้ เดี๋ยวมันมีต้นไม้ นี่เราสามารถขายต้นไม้ได้ ฉันขายสิ่งนี้ได้ มีราคาเท่าไหร่ โอเค ร้านค้า ตรงนี้มีอะไรไหมครับ อ๋อ นี่ไง ถังรดน้ำ มา จัดมาสักหนึ่งถัง ขอรดน้ำหน่อย นี่แน่ เป็นไง โตเร็วไหม โตเร็วเหมือนจะโตแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน โอ้ อะไรวะเนี่ย ตัวอะไร มาแล้ว น้องทันตะวัน ว่าแต่น้องมี damage อะไรหรือเปล่านะ คืออยากรู้ โอ้ ลำแฝง แม่ ชัดเลย ลำแฝงอย่างนี้ ทันตะวันจาก Plants vs Zombies ชัวร์ ชัวร์ครับ ไหน ขอไปดูสวนบ้านอื่นหน่อยสิ สวัสดี โอ้ย ดูสวนนายพี่ ทำไมมันมีต้นใหญ่ต้นเล็กจังอะ แม่ ฉันโชคดีอะครับ เขาแบบเขามาเขาเล่นต้นไม้เยอะมากเลยอะ ส่วนฝั่งนี้ไม่มีอะไรดอกมาเลย monster บุกอย่างเดียว ไข่ โอ้ มีไข่ด้วย อ๋อ โอ้โบโบโบตัวนี้ตัวนี้ เอามาเอามามาตรงนี้ต้องการตรงนี้ต้องการ เป็นระดับหายาก epic epic ปึ๊บสร้างรายได้แปดสิบสี่ แปดสิบสี่เหรอ แปดสิบสี่เพราะงั้นเอา ช้างออกนะ อยู่นี่เอง อู้ทำรายได้สี่ร้อยสิบห้า ส่วนตูนลูกกำลังตีอยู่นะครับ ไม่รู้ตีไหวหรือเปล่าก็ค่อยว่ากันใหม่ มาหมดหน้าที่แกแล้ว อ้าวหายไปไหนแล้ว เดี๋ยว น้อง น้องสามตัวหายไปไหน อ้าวฟัวแล้วทำหาย อ้าวอยู่นี่อยู่นี่ ไอตัวนั้นมันตีได้เปล่าตัวนั้นอะ เฮ้ยตีได้ อู้ รายได้หนึ่งพัน โอเค รายหนึ่งพันใช่ไหม เอาหมอนออกไป นี่หาเงินให้เยอะเลยนะ จัดพื้นที่เพิ่ม <laughs> เยี่ยมเลย แหมพวกนายก็ทำงานดีเหมือนกันนะเนี่ยอย่างงี้ต้องตรวจเรามันหน่อยแล้ว แสนหนึ่งอีกแล้วครับ นี่ขยับขยาย แล้วเราสามารถวางมาเลยได้กี่ตัวนะ เมื่อกี้ผมวางห้าตัวเขาไม่ให้วางนะครับ อุ้ย เลนนี้เลนนี้ โอ้โห เลนนี้ไม่มีคนจัดการ ฟัวแล้ว งั้นเราไปฟื้นต้นไม้ก่อนดีกว่า <laughs> เออยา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 ไม่ทันแล้ว จะพูดยังไงดีมันก็แบบเหมือน Grow the Garden นะทุกคนนะ แค่เรารดน้ำต้นไม้แล้วก็ปลูกต้นไม้อย่างเงี้ย แต่เรื่องการยิงกับอะไรเนี่ยมันดูไม่ใช่อะ แต่ก็แบบพอเหมือนอยู่พอเหมือนอยู่นะ เอ้ยจ้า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 โอ้โหนายนายนี่แบบสู้ตายมาก ใช่ ฉันสู้ตายฟุดฟุดเลยเออจ้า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  นี่กว่าจะชนะได้ ฉันนี่แบบเดินฟุดเลย มันพอจะมีถังน้ำรุ่นไหนที่แบบ ฝาดปุ๊บโตปุ๊บเลยอ่ะ มีราคาห้าหมื่นดูแล้วไม่น่าคุ้ม ระเบิดน้ำแข็งนี่แน่ แช่แข็งเป็นฟักระยะแค่ฟองวินาทีก็ไปแล้ว ปืนเหรอ นี่แน่ นี่อู้ มัน damage แรงปะเนี่ย เอาไปทำอะไรครับอันนี้ ทุกคน damage แรงจริงอันนี้ ปืนกล้วย มา ยิงดู นะครับ เราต้องยิงใกล้ๆมาแล้วถึงจะยิงมันได้เห็นไหมจะได้ประมาณ อู้บูบูบูเดี๋ยวก่อนนะ นี่มันตัวอะไรนี่ นี่มันเป็นเจ้าช้างนี่ เพราะงั้นเอาลุยเลย ช้างกับ โอ้โห ถังขยะ ถังขยะ ถังขยะรายได้เยอะ ได้เงินมาห้าแสนแล้วนะ ได้ไวฝุดๆเลยอ่ะ ตอนนี้สวนเราเต็มไปด้วยดอกทานตะวัน แต่ว่าบางต้นมันมีดอกเล็กดอกใหญ่ด้วย โอเค มาแล้ว มาแล้ว ทำไม โอ้โห สามารถยิงพ่นน้ำเราอะความเสียหายคือ แปดร้อย ความเสียหายครับ โอ้โห เข้ากับว่า damage แปดร้อยเลยนะเนี่ย ไหนดูสิ ดู damage มันหน่อย มีใครมาเลยนี่ไหม อื้อหือ ตายเลย <laughs> รถถัง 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 ราคาตั้ง ห้าพัน บาทเนี่ย ใครจะไปซื้อไหววะ โอ้ย damage มาล่าแรงมากทุกคน มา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  อะ จะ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  ตาย ตาย คราวนี้เหลือกี่ตัว เหลือกี่ตัว เหลือสองตัวใช่ไหม น่าเหลือไม่กี่ตัวแล้วครับทุกคน อืม โอ้ ตัวนี้แรงงานฝูงใช้ได้ เอาตัวไหนออกดีวะ งั้นออกไปเลย ชั้นแรกแกออก จัดไป เอา นี่ฉันจ้างแกแล้ว โอเคครับ งั้นผมก็ขอ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ก็แมปนี้ค่อนข้าง สนุกมากๆกันทุกคนนะ ก็ว่าอยู่เห็นคนฮิตกัน เล่นกันอยู่นะ ผมเลยมาลองเล่นใหม่ดูก็สนุกดีฮะ มันคล้ายๆแบบเหมือน Plants vs Zombies ที่เราเล่นกันมาตอนเด็กๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมด้วยเนาะ ผมก็จะอัดคลิปลง YouTube ไว้เยอะๆเลย นะครับ น้องๆทุกคน โอเค หากใครอยากให้ผมต่อก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำทำต่อให้นะ หากวันว่างๆนะ โอเค หากใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตอนนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย จุบปี วู้